สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมา ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวย ช่องของเด็กผีสายอวยแล้วกัน วันนี้ยิ้มได้ครับ แม่เกมเมื่อคืนนี้ มันเป็นเกมที่ เด็กผีอย่างผมเป็นไบโพล่าไปแล้ว คือแบบแม่งทำใจแล้วอะ ในช่วงเวลาครึ่งแรกครับ เมื่อคืนครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทาง Aston Villa เกือบคาบ้านอีกแล้วไหมล่ะ เออเกือบคาบ้านอีกแล้วไหมล่ะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนะ อ่าเรามาพูดคุยความรู้สึกหลังเกมเมื่อคืนกันดีกว่าครับ สำหรับแฟนผีหนึ่งคนนะครับ ก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปฟังคลิปก่อนจะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ รบกวนทุกคนหน่อยนะครับกด Subscribe กดไลค์ช่องนะครับผมกดแชร์ด้วยจะขอบพระคุณมากส่วนใครที่กดแล้วนะครับผมก็ขอบพระคุณครับอ่า เรามาดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับที่เอริกเทนฮากจัดตัวลงเมื่อคืนนะครับเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่โอเคครับทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยประมาณเนี้ย ถูกแล้ว ไม่ใช่เหมือนนัดก่อนแม่งอะไรก็ใหม่ลูกเออ นัดเนี้ยผมว่าเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เฮ้ยสำหรับผมแล้วมันมันว้าวนะ ว้าวในบางตำแหน่งมากๆนะครับสำหรับผมเองนะครับ มาพร้อมกับผู้รักษาประตูนะครับที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับอันเดรโอนาน่าครับ มาพร้อมกับคู่เซนเตอร์ที่น่าจะพร้อมที่สุดนะตอนเนี้ย ที่ไม่ใช่ดาวรุ่ง ก็คือมีราฟาเอลวารานนะครับกับทางจอมเก๋านะครับจอห์นนี่อีแวนนะครับเก๋าจริงยัดเข้ ลงต่อเนื่องเลยจอห์นนี่อีแวนนะครับ แบ็กซ้ายขยับดาโลมายืนครับวันนี้ แบ็กขวาใช้เป็นอารอนวานบิซาก้านะครับ ตรงกลางนะครับผมก็มีคอบบี้เมนูนะครับจับคู่กับคริสเตียนอิลิกเซนนะครับผมแล้วก็มีบูโน่แฟร์นันด์เนาะนะครับผมคอยเป็นจอมทัพนะครับแล้วก็มี ตรงข้างหน้าสามคนนะครับวันนี้ก็เหนือความคาดหมายนิดนึงคือแอนโทนีได้พักครับ แอนโทนีได้พักเมื่อคืนรู้สึกว่าจะไม่มีในรายชื่อตัวสำรองเลยนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าผมผิดนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมไม่เห็นรายชื่อแอนโทนีในซุ้มมานั่งนะครับผมมี อ่า ข้างหน้าสามคนเนาะก็จะมีซ้ายมาคาราฟอร์ดครับหน้าเป้ารัสมุสฮอยลุนแล้วก็ มีตรงฝั่งขวาเป็นเจ้าหนูกราน่าครับ กานาโชโชว์จริงๆเมื่อคืนคือแบบ Man of the Match โชว์ skill สุดๆนะครับสำหรับเจ้าหนูกาน่าของเรานะครับ รูปเกมเมื่อคืนนะครับผมรูปเกมเมื่อคืนแล้วกันนะครับสำหรับผมเองนะในครึ่งเวลาแรกแม่งผมทำใจแล้วเพื่อนๆ จริงนะครับผมคือสิบนาทีแรกอ่ะเราพยายามที่จะ ทำประตูเขาแต่ เกมฟุตบอลครับเมื่อเราทำเขาไม่ได้ เรากลับกลายเป็นโดนเป็นลูก หนึ่งศูนย์ ที่ กวนส้นตีนสัตว์ กวนมากๆนะครับเอ่อเลออนไบลี่ผมจำได้ ไปยืนอยู่หลังอันดีโอนาน่า แล้วผู้ตัดสินเข้ามาเตือนแล้วนะว่าเฮ้ย ให้ยูทำแบบเนี้ยถ้าลูกมันเข้าแล้วยูมีส่วนเกี่ยวกับประตูอะ ยูจะล้ำหน้านะ โดนยกเลิกประตูนะ แต่แม่งก็ยังอยู่ <laughs> แต่แม่งก็ยังอยู่จนวัตกินเนาะไม่ใช่วัตกินสิอ่าอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้เบอร์เจ็ดเนาะเปิดเข้ามาฟืบ ไม่โดนตัวอะไรเลย และโอนาน่าแม่งเสือกระแวงเองด้วยระแวงว่าเขาจะโฉบเข้ามา ปาดหน้าตัวเองหรือไอ้ระแวงไอ้คนข้างหลังผมก็ไม่รู้หรอก เนาะอันนั้นคือในสนาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ อาจารย์ไม่ว่าอะไรครับ เอออาจารย์ไม่ว่าอะไรหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะไอ้อยู่ข้างหลังอะเลออนไบลี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะ ก่อนที่ลูกมันจะมาเขาวิ่งออกไปข้างนอกอะ เออนั่นแหละนะครับมันก็เลยไม่มีข้อเกี่ยวข้องกับประตูที่ได้ไม่เป็นจังหวะล้ำหน้าส่วนคนที่ สกิดบอลเข้าไปนู่นนี่นั่นคือมันไม่โดนใครอ่ะเครดิตการทำให้การทำประตูก็เป็นไอ้คนที่เตะฟรีคิกนั่นแหละนะครับก็เป็นจังหวะที่มันนัวเนียกันแล้วกันนะครับผมอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็ เข้าใจได้แต่สำหรับผมเองนะ <coughs> ลูกเนี้ยถ้าอันเดโอนาน่าโดดออกมาเซฟ นึกภาพวะ ถ้าอันเดโอนาน่าโดดออกมาเซฟตั้งแต่บอลยังไม่ตกพื้นอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าเยอะมากแล้วก็ กระโดดตัวลอยใส่ใครก็ได้คนนึงอ่ะ อันเดโอนาน่าจะได้ฟาวล์ ถูกไหม สำหรับผมนะ คือมันเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูเลยครับ มือไปเองคิดไม่ถึงว่าต้องทำยังไง ก็ต้องโทษไปที่อันเดโอนาน่าในลูกแรกครับ ส่วนลูก สองศูนย์ นะครับผมก็ คอบบี้เมนูโดนอีกแล้วว่ะ คือโดนสกรีนอ่ะ เป็นจังหวะที่เตะมุมมาฟื้บแล้วคอบบี้เมนูประกบเอเจ้าอะไรวะจำชื่อมันไม่ได้ ลองเล่เออ ประกบลองเล่อยู่แล้วทีเนี้ย ลองเล่แม่งวิ่งอ้อมไปเบอร์เบอร์สี่อ่ะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แล้วคอบบี้เมนูแม่งโดนสกรีนไว้ตรงนั้นน่ะ ไปวิ่งชนเขาเองดื้อๆเลยคอบบี้เมนูจนจนลองเล่แม่งได้มงย้อนเข้ามาแบบโล่งๆครับก็เป็นความผิดพลาดละหลวมของเกมรับ นะทุกคนรู้ดีครับครึ่งเวลาแรกแม่งโคตรเซ็งอ่ะ มันเซ็งมากสำหรับผมเมื่อคืนแล้วเราพยายามนะพยายามเอาประตูคืนในครึ่งแรกเราพยายามยังทำอะไรไม่ได้ มีจังหวะที่อ่า แรดฟอร์ดยิงสองครั้งอ่ะตอนครึ่งแรกเสียดาย เสียดายเกือบเป็นประตูนะครับแต่ก็ด้วยความสุดยอดของเอมี่มาร์ติเนสนะครับผมก็เซฟไว้ได้นะครับแบบสุดจริงนะครับแล้วก็ลูกมันตรงตัวได้แหละนะครับเอมี่ก็เลยคว้าไว้ได้นะครับ ครึ่งเวลาหลังทีเนี้ยนะครับผมผมไม่รู้ว่าอิลิทเทนฮากไปปลุกใจนักเตะเหี้ยยังไงนะ เฮ้ยคึกเฉยเลยครึ่งเวลาหลัง ลูกล้ำหน้า <coughs> ไม่งั้นกาหน้าผมแฮตทริกไปแล้วไม่งั้นกาหน้าแฮตทริกไปแล้ว ลูกแรกที่มันล้ำหน้า โอเคมันล้ำจริงครับแต่ก็น่าเสียดายที่ปกติแล้วนะครับปกติแล้วนะ แรชฟอร์ดจะกระชากไปเองซะก่อน แต่เมื่อคืนดันจ่ายก่อนไง เออดันจ่ายก่อนก็เลยเรียบร้อยครับ เป็นลูกล้ำหน้าของ เลนโดกานาโชนะครับผมก็ ไม่เป็นปัญหา หลังจากนั้นครับผมก็ เนี่ยปกติแรชฟอร์ดต้องทำแบบเนี้ยก็คือได้มันมาปุ๊บลากไปก่อนใกล้ถึงเส้นหลังปุ๊บค่อยตบกลับขึ้นมาหรือค่อยปาดมาแบบ เหนือความคาดหมายอะไรประมาณนี้ลูกที่สองอ่าลูกที่มันเข้าประตูลูกที่สองที่เราได้ หนึ่งศูนย์ ก็เหมือนกันครับ มาคาร์ฟอร์ดได้บอลทางฝั่งซ้ายนะครับพยายามกระชากหนีคู่ประกบนะครับแล้วก็ปาดบอลเข้ามา ตอนแรกนึกว่าฮอยลุนจะชาร์จนะแต่ชาร์จไม่โดนนะครับแต่บอลไปถึงกาน่าครับกาน่าก็ยิงสวนเอมี่เข้ามาเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลูกที่สองนะครับผมก็เป็นจังหวะที่กาน่าโชว์นะ ได้บอลตรงหน้าขอบเขตโทษฝากบอลไว้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะฝั่งขวา น่าจะเป็นบูโน่ บูโน่พยายาม แทงบอลเข้ามา ข้างในแต่บอลกระเฉาะครับ จนมาถึงกาน่าตรงจุดโทษ ยิงด้วยซ้ายครับบอลแฉลบ สองต่อสอง เราตีเสมอได้ตั้งแต่นาทีไม่ถึงเจ็ดสิบดีครับหลังจากนั้นเราพยายามบี้เอาลูกประตูที่สามนะครับ จนกระทั่งนะครับเรามาได้จังหวะเตะมุมนะครับผมที่ บอลย้อยเข้ามา <coughs> แล้วไปโดนไอ้ขา ไอ้ขาไอ้เบอร์เจ็ดอะที่ยิงฟรีคิกเข้าลูกแรกอะผมจำชื่อไม่ได้นั่นแหละครับ กระเด็นมานะครับหารัสมุสฮอยลุนครับ แล้วลูกนี้นะผมบอกได้เลยว่าฮอยลุน จมูกมึงไวแบบเนี้ยตลอดแต่ปกติมันจะไม่เข้า <laughs> ไม่ติดบล็อกก็ติดเซฟ ติดเสายิงออก แต่ลูกนี้โคตรคมครับ บอลเบียดเสาเข้าไปเลยอ่ะ เออชนเสาในแล้วก็เด้งเข้าประตูไปเป็นจังหวะที่สุด สุดมากๆสำหรับผมนะสำหรับ อ่ารัสมุสฮอยลุนแล้วอย่าลืมครับนี่คือประตูเบิกทางนะประตูแรกของรัสมุสฮอยลุนแล้วเป็นประตูที่สำคัญมาก เซฟสองแต้มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ นะครับผมจบเกมเมื่อคืนทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับสามประตูต่อสอง ถามว่าผมพอใจกับเกมเมื่อคืนไหม ผมพอใจที่ทีมชนะอยู่แล้ว แฟนผีทุกคนเด็กผีทุกคนพอใจที่ทีมชนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเมื่อคืน คือมันมีอาการเหม่อเหมือนเดิมอะ แต่เราโชคดีอย่างหนึ่งเมื่อคืนคือมันเป็น Aston Villa ด้วยหรือเปล่าที่ อ่าเขาพยายามเปิดเกมรุกใส่เราตลอดอะ พยายามดันลายสูงเราก็เลยมีหลังลายให้เล่นมาคัส รัชฟอร์ดกานาโชนะครับมีจังหวะโฉบเล่นหลังลายเรื่อยๆมันไม่เหมือนกับเกมที่เราเจอกับบอร์นมัธที่เราแพ้ สามศูนย์ ถูกไหมที่เขายิงประตูได้ปุ๊บบล็อกเลย บัตสองชั้นเลย แล้วแมนยูพยายามครองบอลอยู่หน้าประตูเขาอะแล้วโดนลูกสวนลูกสวนเรื่อยๆ มันไม่เป็นอย่างนั้นอะสำหรับ Aston Villa แม่งหนึ่งศูนย์ สองศูนย์แล้วแม่งมันยังไม่พอสำหรับแอตตันอะเขาต้องการอีกเขาต้องยิงอีกอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้ Aston Villa ดันลายสูงครับ ดันลายสูงปุ๊บเรามีจังหวะเล่นหลังลายเยอะมากมีลูกโยนเมื่อคืนอะลูกโยนสวยๆของบูโน่ข้ามฝั่งมาโคตรแม่นเลยให้มาคารัสฟอร์ดบ้างให้อ่ารัสมุสฮอยลุนบ้าง โคตรแม่นเลยเมื่อคืนบูโน่แม่งโยนแม่นจริงๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่เราชนะสามประตูต่อสอง ก็คือ อ่ากานาโช กาน่าเมื่อคืนอ่ะ มันมีความเขาเรียกว่าไงนะ เขาถนัดเท้าขวาถูกไหมแต่เมื่อคืนเขาถูกจับไปเล่นฝั่งขวา มันเลยทำให้จังหวะที่กาน่าได้ยิงแต่ละจังหวะ เออมันอยู่ทางฝั่งขวา มันเป็นจังหวะที่เขากระชากยิงยิงด้วยขวาเลยมันไม่เหมือนตอนที่เขาอยู่ฝั่งซ้ายที่เขาจะพยายามตัดหลังคู่แข่งแล้วคู่แข่ง ดักทางเท้าขวาเขาได้ แต่เมื่อเขาไปเล่นฝั่งขวาครับเมื่อเปลี่ยนฝั่งไปฝั่งขวาปุ๊บเขาจะพยายามถ้ากระชากปกติก็คือกระชากสุดเส้นถูกไหม ถ้าถนัดเท้าขวาก็คือตบกลับแต่มันไม่ใช่อ่ะกาหน้าแม่งยิงอัดยิงอัดยิงอัดด้วยเท้าขวาเลยอ่ะ แล้วเซนเตอร์เขาหรือฟูลแบ็กเขามันบล็อกไม่ได้บล็อกไม่อยู่อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเป็นโอกาสดีของกาหน้าที่ได้เข้าไปเล่นฝั่งขวาเมื่อคืนแต่ไม่รู้นะว่าในอนาคตหรือว่าในเกมถัดไปอ่ะเอริกเทนฮากจะใช้กานาโชในฝั่งขวาอีกหรือเปล่า ปกติแล้วจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดนะไปยืนฝั่งขวาแล้วกาน่ายืนฝั่งซ้ายฝั่งที่เขาถนัด แต่เมื่อเขาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วมันตื้อมันก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้แหละครับถูกแล้วเอริกเทนฮาก ทำแบบนี้ถูกต้องที่สุดแต่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าเกมต่อๆไปเอริกเทนฮากจะใช้กาน่าในตำแหน่งไหน ผมว่ากานาโชลุ่งแน่ๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ปั้นให้ดีเอริกเทนฮากเชียร์ผมนะผมเชียร์คุณอยู่นะเอริกเทนฮากผมยังไม่เชียร์ให้เซอร์จิมปลดคุณณตอนนี้นะ <laughs> ก็ผมชอบเอริกเทนฮากตัวหนึ่งก็คือเขาเนี่ยแหละพยายามดันดาวรุ่งขึ้นมามีคอบบี้เมนูขึ้นมาแล้วคนหนึ่งนักเตะแววดีซิตี้สนใจร้อยล้านอ่ะ คิดดูเป๊ปจะเอาอ่ะเออเพราะฉะนั้นแมนยูต้องเก็บไว้ให้ได้เก็บไว้ให้อยู่สำหรับตัวคอบบี้เมนูแล้วก็การนาโชครับ สำคัญเกมเมื่อคืนสองคนเนี้ยดาวรุ่งที่โคตรสำคัญสำหรับแมนยูเลย ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ละกันนะครับนี่คือความรู้สึก หลังเกมอิ่มเอมของผมละกันนะครับใครที่ชมจนจบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องให้ผมด้วยฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย